สวัสดีเราพอเพื่อนน้องหมีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Kamen Rider Climax Hero ในเวอร์ชัน Decade กันต่อนะครับผมมาการเดินทางของเราไรเดอร์นะครับผมในโลก Decade มาประมาณครึ่งทางแล้วล่ะและวันนี้นะครับผมเป็นบีบี request นะครับผมให้มาเล่นหนึ่งใน มาสไรเดอร์ที่น่าจดจำเลยนะครับผมมีการเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมและยานพาหนะนั้นเป็นรถไฟนั่นเองเขาก็คือมาสไรเดอร์เดนโอ พระเอกมาแล้ว ก่อนอื่นกันใดนะครับผมขอขอบคุณคุณบีโบมาณที่นี้นะฮะผมสำหรับการ request มาสไรเดอร์เดนโอให้พี่บีได้เล่นนะฮะผมโอเค เช็คกันก่อนเลยนะครับผมเดนโอในภาคนี้นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่สามฟอร์มในการเปลี่ยนร่างนะเพราะฟอร์มหลักจะเป็นตัวของ Sword Form นะครับผมนำทีมโดยโมโมทารอสนะฮะผมแล้วก็ ตัวของ Road Form นะครับผมก็จะเป็นอุราทารอสนะฮะผมจะลองตกฉันดูไหมล่ะไอ้ชอบคำนี้จริงๆเลยนะฮะผมแล้วก็คินทารอสนะครับผมในโหมด Axe Form นะครับผมและร่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Gun Form นะครับผมก็คือริวทารอสนั่นเองนะครับผม ตัวหลักของ เดนโอจริงๆเนี่ยนะฮะผมก็คือตัวของเรทาโร่นะฮะผมเป็นหนุ่มดวงซวยประจำซีรีส์นะฮะผมที่ถูกอีเมจินสิงนะฮะผมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัวฟอร์มของมาสเตอร์เดนโอจริงๆแล้วนะถ้าเอานับตามไทม์ไลน์จริงๆนะพี่มีว่ามันเยอะมากเลยนะเพราะว่าเขาเป็นจุดเหนือกฎเกณฑ์ไงอิมจินตัวไหนก็สิงได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอร์มของมาสไรเดอร์เดนโอเนี่ยน่าจะมีมากๆเลยนะ แต่ว่าจะยึดตัวหลักไว้ทั้งหมดตอนเนี้ยภาคเนี้ยทั้งหมดแค่สี่ฟอร์ม Sword Form Road Form Gun อ่า Gun Form Axe Form โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเอาละมาเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เอาละพระเอกมาแล้วเนี่ยเป็นไงยืนหล่อไหม <laughs> โอ้โห ซึคาสะเออเฮ้ แป๊บเจ็บจิ๊บปิ๊บนี่แป๊บหนึ่งสิขอลอง skill ก่อนแป๊บโอ้โห จุกหุ้ยเฮ้ยนี่ทำกับโมโมทารอนได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ปับปับเฮ้ยเราไม่ใช่ปีศาจนะเราแค่บ้าเฉยๆนี่นี่นี่ฟาดเอ้ยโอ้โห อ่ะยิงยิงก็กันดิยิงก็กันเลยโอ้โหนี่ไงระยะประชิด Sword Mode Sword Form Sword Form skill ของเรา เฮ้ย part สามนี่เป็นไง part ใหม่อู้ย part เทลอือนี่ไง skill ยังไม่ค่อยรู้เพราะฉะนั้นต้องเคกระโหลกและโขกกระบาลฟาดไปก่อน <laughs> มา Road Form จะลองตกฉันดูไหมล่ะเอออันนี้เอา Road Form เล่นก่อนนะนี่ไงเล่นก่อนได้เปรียบเอาบอกว่าเล่นก่อนได้เปรียบนี่ไง อยู่กันไกลเกินไปเดี๋ยวนี้เข้ามาใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมจับแน่ฮึบแน่เออวิ่งเกือบไป นี่แน่แหมจะ skinship เราเหรอเฮ้อเอารถไฟพับล่าไปหนึ่งทีถอยหลังทีจังหวะนี้เราหล่อไม่โดนเลยเหรอโอ้โหนึกว่าไม่โดนนี่ไงเวียงไฟ ว้าวโอ้โหอะไรลูกไฟเหรอ กล้ากล้าทำเต่าขนองอย่างเราเหรออุ้ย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 เพิ่งสังเกตมาเลยเขาจะหมดตัวเออเอาไงอุ้ย เขาเผาเราซุกเอาเผากี้เหรอเฮ้ยไม่ได้ต้องจบให้โลเราเป็นพระเอกสักอย่างโอ้โหเราก็กลับร่างเดิมก่อนเราอยากจะมีเขาในเวอร์ชันดีเคด วิบหลบฟาดแน่มันก็หลบดิดี ไปเลยเดทโล แสดงศักยภาพของพลังของเราเลย ครั้งแรกที่ได้เห็นดีไซน์ของเดนโอนะคือบอกตรงๆเลยนะว่าโคตรตลกอะ แต่พอได้ดูเท่านั้นนะเฮ้ยชอบเลยใช้คำว่าหลงรักเลยอะอุ้ยอุ้ยอืออุ้ยนอนแป๊บไม่ลุก ไม่ลุกเออเออนี่แหละเคกระโหลกไปหนึ่งทีแน่อื้อ เกรงใจหน่อยสิเฮ้ยเราเป็นพระเอกนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยข้างเราไม่ชอบกลางคืนกลางคืนมันเปล่าเปลี่ยวแล้วเหงาหงอยอยู่คนเดียวลำพังมันหนาวนะอือนี่แน่อือแน่แน่มันเหมือนแลกกันไปคนละทีสองทีไปแล้วอือนี่นี่ไงอือโฉดวิ่งใส่นี่แน่นี่นี่แน่ เคาน์เตอร์กลับเลยนี่ไงจังหวะนี้ต้องเคาน์เตอร์กลับไม่ไหวเดี๋ยวเจ็บตัวแปลงร่างเหรอเราก็ไปได้เหมือนกันเนาะเฮ้ยไปเลยเฮ้ยเต่าขนองไม่ใช่นี่เราคือ เราโอ้โหโอ้โหเราคือหนุ่มมาเสน่ห์เราคือหนุ่มมาเสน่ห์จะลองตกฉันดูไหมล่ะเอาให้มันหลบไปกัน นี่นี่เออจอบแบบชิวๆกระแทกไปหนึ่งจังหวะเออได้ยืนหล่อแบบหนึ่งไม่เป็นไงครับเขาเรียกว่าซ้ำซ้ำเติม อยู่ห่างกันเกินไปเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ โอ้โห ตอนแป๊บ เมื่อกี้หน้าสั่นเลยนะอุ้ยเดี๋ยวเว็บเน็ตกิ้งหลบออกข้างก่อนอือช็อตดิชาร์จให้ดูชาร์จให้ดูหล่อๆเฮ้ยกิ้งหลบเด้อเฮ้ยแล้วต้องไม่รออือไม่เป็นไรเจ็บแค่นี้ไม่ถึงกับตายเฮ้ยนี่เฮ้ยเราเป็นพระเอกจะทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกวิบชาร์จก่อนอือ เอาเฮ้ยอือเอาเด้อเฮ้ยเข้ามาแบบนี้ก็โดนดิเฮ้ย อะไรนะทุกคน ดาบผ่ารถไฟ เหล่า Imagine ในภาคของ Mask Rider เดนโอ เนี่ยนะฮะผมมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่สูงมากๆนะผมจนทำให้ทุกๆคนเนี่ยหลงรัก Imagine ของเราโอ้โห โอ้ยทำไมมาเจอคนหล่อขนาดนี้นี่นี่ไงเออมาเจอคนหล่อใช่ไหมเออหมอถอนเฮนชินนี่ ทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมหลงรักตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง มาสไรเดอร์เดนโอ เอาเอาโอ้โห skill เดียวกับเราเหรอนี่แน่เฮ้ยเคลี้ยงไปก่อนหนึ่งทีเคลี้ยงทุกจังหวะไม่ให้สักจังหวะเลยเหรอได้ดีดีเป็นคุณเทพเคนโดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮียแกเฮียแกอยู่ห่างไม่ได้แกเดี๋ยวแกเขาเอามาข้างหลังนี่นี่แน่เดี๋ยวแกมาแอบจ้าเอ๋กับเราเฮ้ยแกชอบเล่นเกมจ้าเอ๋ด้วยยืนหล่อแป๊บหนึ่งนี่ไง ขอโทษครับนี่ไงเออโหดนี่เข้าหลังเปล่าอันแน่เอาไม่เข้าข้างหลังเอ้าเข้าข้างหน้าเหรอได้สิแบบนี้สวยเลยเฮ้ เอาแล้วเนี่ย ถ้านับตามฟอร์มของมาสเตอร์เดนโอแล้วเนี่ยนะฮะผมตัวฟอร์มอาจจะมีไม่เยอะนะฮะผมแต่ถ้าเอาตามความคาดคะเนนะคือเราต้องเข้าใจเลยนะว่าตัวของเดนโอเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่มีร่างฟอร์มเยอะที่สุดก็ได้นะอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะในซีรีส์มาสไรเดอร์ที่มีร่างฟอร์มหรือไรเดอร์เยอะที่สุดเลยนะเพราะว่าโอ้โห เพราะว่าถ้าอิมาจินสามารถที่จะสิงเรียวทาโร่นะครับผมแปลงเป็นมาสไรเดอร์ได้นะครับผมแปลว่าอิมาจินทุกตัวก็สามารถที่จะเป็นอูไรเดอร์ได้นั่นเองโอ้โหนายก็เป็นได้นายก็เป็นได้นะไรเดอร์ โอ้ยเจ็บนะเออโอ้โหฟาซาเจ็บไม่โดนไม่เป็นไรนี่ไงสับไปก่อนสับแบบประชอนี่ยืนแบบพระเอกเราพระเอกทำอะไรก็ไม่ผิดหรอก มังนะเออเป็นไงยืนรอนี่นี่ฟันล่างอันแน่นั่นแน่วิ่งใส่ว่าแล้วเคาน์เตอร์เลยนี่ไงกอดเป็นไงเจ็บปะล่ะเคกะโลไปหนึ่งทีเป็นไงเจ็บปะล่ะเขาเจ็บหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเจ็บโอ้โหสันมือสันมือกับสันเท้าโอ้โหปลายเท้าต่อด้วยทรินิตี้อุ้ย ทรินิตี้ไม่ว่า burning สองจังหวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย burning สามจังหวะ burning สี่จังหวะอุ้ย burning ห้าจังหวะอุ้ยเกินไปอุ้ยโอ้ยทรินิตี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งโอ้โดนเสียบจากข้างบนอีกโอ้ยคนนั้นไม่ใช่ราวตากผ้าโอ้โหเสียบเอาเสียบเอา อุ้ย เอออุ้ยก็เกินไปอะตีเนอะ อุ้ย ไปเลย ดาบผ่ารถไฟ พระเอกมาแล้วรอบสอง
かかってきなさい。
อายะเจอพระเอกที่ดูหล่อเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นพระรองนี่นะเป็นพระรองที่ดูดีและมีสไตล์นี่ไงเล่นก่อนโอ้ย นี่อืมมันหมดยุคของคุณแล้วนี่ไม่ไม่ได้หรอกอือนี่มาฟาดไปเดี๋ยวว่าชาร์จรอจังหวะชาร์จรอจังหวะชาร์จเอาแล้วเนอะ Dynamic แฟบไม่โดน <laughs> นี่นี่เรายังไม่รู้ว่าเธอเดินแบบมั่นคง Dynamic แชบไม่โดนมันไกลไปอื้อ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 นี่แล้วก็เดินแบบชิวๆเดินแบบชิวๆ โอ้ สับนี่แล้วฟาดอีกรอบหนึ่งนี่เขาเรียกว่าตัดกำลังส่วนตัดกำลังส่วนล่างนี่เรามีหน้าตาเป็นอาวุธดูซะก่อน <laughs> ไม่ผิดนะเพราะว่าร่างแอคฟอร์มันเป็นมันเป็นสันขวานอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นพูดคำหยาบไม่ใช่พูดคำหยาบคายแต่มันเป็นสันขวานจริงๆเออ ปิ๊บยิงเอาขอโทษวิ่งกลับไปทางอึ๊บนี่เออชาร์จรอตรงนี้เลยสับเฮ้ยอมมอบสินะอีกสะ พลังของพระเอก
嘘だ。戦が負けるなんて。
มาเจอกันรอบสองแล้วคุณโชอิจิ อยากมาแก้มือใช่ไหมอืมได้เลย แก้มือแก้เท้าโอ้แก้ตัวโอ้โหแก้น้ำคุณคุณแก้ยังไงก็ได้อือหือ เอาแล้วเนาะ สีทองใช่ไหมเคกะโลหนึ่งทีสามซื้อเลยความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าล่ำไห้เด้อ <laughs> Dynamic มันแปล โอ้ยคุณโชอิจิผมมีเวลาจำกัดนะคุณดูเวลาผมด้วยเด้อเออเดิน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 แบบดุยดุยเดินแบบดุมดุยดุกดำดุยนี่ไงแอคฟอร์มเออไม่เจ็บไม่คันไม่รู้สึกกระซุกกระเทือนความจริงแล้วเขาสวนกลับมานี่เราใช้ skill counter ก็ได้เนี่ย นี่นี่กับร่างเดิม เอาเลยเด้อ พระเอกวิ่งใส่ก่อนนี่ไม่ได้บอกว่ามาแล้วโอ้โหปลายดาบจริงเมื่อกี้หือเร็วกว่า ศูนย์จุดสาม วิเสียบ เฮ้ ไปกันเลยทุกคน เพลงดอกหารถไฟ
俺が最高。
ในภาคนี้นะฮะผมเราจะไม่มีร่าง Climax Form นะฮะผมแล้วก็จะไม่มีท่าไม้ตายเป็น Climax Form ด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาใส่มาทีหลังนะครับผมจะเป็นร่างสูงสุดของตัวของแว้ เรียวทาโร่มาแทนนะฮะผมร่างเดนไลเนอร์ฟอร์มนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าความแข็งแกร่งของเดนไลเนอร์ฟอร์มมันจะเป็นที่พละกำลังสูงสุดหรือว่าจะเป็น skill ตัวละครอย่างตัวของเรียวทาโร่นะอือ Axe Form Dynamic ซับ สวับนายเป็นคนแรกที่โดนนี่เป็นไงล่ะความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้านำให้เฮ้ยเรามีหน้าตาเป็นอาวุธเฮ้ยเรามีหน้าตาเป็นสันขวาน Dynamic สับนี่ สับอีกรอบหนึ่งแล้วเดินสอยเดินแบบไม่เกรงกลัวเดินแบบโอ้โหนี่ไงล่ะเออดาบนี่ไงเปลี่ยนจากดาบโอ้ยไม่รู้สึกรู้สาเป็นไงสับซ้ำอีกรอบหนึ่งนี่ไงเออเราเปลี่ยนจากดาบมาเป็นสันขวานได้ไม่ใช่ Axe Form เออ กิ้งหลบนี่แน่อะไรอ่ะเออชาร์จรอ เอาไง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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห ง้างไม่ทัน จังหวะดาบง้างไม่ทันอือ เดี๋ยวดิเออขอเวลานอกแป๊บเออ ขอเปลี่ยนร่างฟอร์มก่อนเอาแล้วเนี่ยเดนไลเนอร์ฟอร์ม ดาบผ่ารถไฟ
容赦しねえぞ。
เกลียดชื่อท่าไม้ตายมากเลยนะท่าไม้ตายสูงสุดคืออะไรดาบผ่ารถไฟไอ้ยาโอ้โหเสียดายเรา Axe Form มานี่ถ้าเกิดเอากันฟอร์มมานี่มันเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีเลยนะเนี่ยอืออือโอ้ช็อตก่อนเราไม่จะไม่วันพออย่าพึ่งนะ เฮ้ยนี่ไงนี่นี่เป็นไงโอ้ยกิ้ง กิ้งยังไงกลับมาที่เดิม Dynamic ฮอป โดนเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่โดนใช้ท่านี้โดนโคตรดีใจเลยเออนี่อีกทีสิเออโอ้ยโอ้โหแป๊บกิ้งหลบจับแน่ไม่ให้โอ้ยแม่บอกให้พักผ่อนโอ้ยไปถึงเขาไม่ใช่เราเออนอนแป๊บก็ได้ นอนยาวๆโอ้โหเสียบหน้าสั่นเมื่อกี้เสียบเข้ามาเออรู้เข้ามาถึงข้างในจับตายในไส้พุงเออนี่แน่ก็รู้นะอีเวนตี้มันทำมาจากทรายแต่อยู่ในร่างของซอสฟอร์มมันก็เจ็บแต่เว้ยเออโอ้ยอุ้ยกันไปก่อนฟิปหลบฟาดฟาดเนเนฟเหรอเออได้เนเนฟเอาไป โอ้ยเนเนฟเนเนฟพันเขาเก่งด้วยได้สับเลยเออมา ไปเลยเรียวโทโร่
言うとごめん。
てめえに前振りはねえ。
เอาละรอบนี้นะฮะผมเราเอาริวทารอสมานะฮะผมกันฟอร์ม แต่เหมือนเดิม normal form ยังเป็นร่างเดิมก่อนอันแน่อันแน่นี่แอคโชแอคโชนี่เป็นไงแอคโอ้โหถึงได้ไงเออผมกะระยะไว้ดีโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นอนอยู่นะเรานอนอยู่นะโอ้นี่ปลุกเลยเหรอนี่ปลุกจิตวิญญาณกันมาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยกำจัดนายได้สินะไม่ขอคำถามนี่แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่นี่นี่เป็นไงล่ะเออนี่โอ้ยจังหวะนี้โคตรเท่นี่โกแตกเป็นไงล่ะตี full charge นี่ full charge ไม่เอาโอ้โหคิวคิวเดียวกับเราเลยนี่หว่าฮะคิวเดียวกับเราเหรอเออไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอนี่ไม่ยอมใช่ไหมโอ้โหนี่เป็นไง skill skill ยาวพันเมตรฟาดโอ้โหหาทูโคตรเบาอันแน่อันแน่นี่นี่นี่ โอ้โห ตบที่หลังโอ้ยโอเค ถือว่าเป็นการนวดแผนโบราณชาร์จต่อใหม่ ฮึฮิกิกิไปกิกิพูดไหนไหน อ๋อแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งลุกเออนี่ไงลุกมาจังหวะนี้แหละลุกมาจังหวะนี้แหละนี่ไงนี่ไงนี่ไงคือคนเป็นพระเอกยี่ได้ทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกใช่ไหมเฮ้กระโหลกอีกหนึ่งทีนี่เฮ้เขาเรียกว่าความไปเป็นปีศาจเออเอาเดนเดอร์มายืนก่อนดีกว่านี่ไง skill นี้เป็นไงโอ้ยดับดิ้นดับดิ้นเฮ้ฮิปกิคุเลยหน่อย เฮ้มา ดาบผ่ารถไฟ
てめえに前振りはねえ。
ในซีรีส์เนี่ยนะความป่วนของเราอิมมาจินนี่มันไม่สิ้นสุดจริงๆเลยนะมันมีหลายตัวละครมากนะอย่างถ้าเป็นอุลทารอสนี่ก็หลีสาวใช่ไหมถ้าเป็นอุลทารอสแต่อุลทารอสไม่เท่าไหร่นะอ่ะจริงๆนะไอคนที่มีปัญหามากที่สุดก็น่าจะเป็นโทอุลทารอสกับตัวของริวทารอสนะสองคนนะเพราะว่า เป็นเด็กไงคนหนึ่งเป็นเด็กนะผมกับอีกคนหนึ่งก็คือไม่โตสักทีโอ้โหไม่สิโตดิถ้าบอกว่าโตแล้วเออเอาแต่จีบสาวนี่กำจัดนายได้สินะไม่ขอคำตอบนี่ล่ะนี่นี่นี่เป็นไงนี่นี่ยิงไปโอ้ย กิ้งขอกิ้งก่อนเออไม่ใช่กิ้งเธอนี้รู้จักบีบอยไหมโอ้ยเขาไม่ให้อ่ะนี่แน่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 นี่เป็นไงหล่อไหมล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่สาวช่วยด้วยอุ้ยเคาน์เตอร์กลับไปก่อนนี่เนี่ยไปกลับไปก่อนเลยนี่หมุน เอาหมุนไม่ทัน โอ้โห โอ้ยไอ้จูดิทารอสหน่อยออกไปไม่บอกไม่กล่าวดูนี่โดนเต็มๆเลยความหล่อของเรา หลบเออดาบโอ้ยศูนย์จุดสามมิลอุ้ยนี่ไงเป็นคนละทีเออเอาไงคุณเคสกิ เออเอาละแต่เวลาของพระเอกแล้วลุยเลย เร็วเทโร่ ดาบพารถไฟ ไม่ตายอุ้ยสมเป็นสมเป็นในนี่จริงคิงโฟม status โคตรดีแป๊บฟันไม่โดนโอ้ยโดนเคาน์เตอร์ซะงั้นเฮ้ยนอนอยู่ยาวเลยเฮ้ยอู้ช็อตช็อต แล้วก็ตายที่ท่านี้ไปแป๊บเดียวตายที่ท่านี้ซะอื้อ วาบ
最初からクライマックスだぜ。
เข็มขัด driver ของเดนโอไดเวอร์แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ในการประกอบเป็นอาวุธเนี่ย sword mode lance mode หรือไม่ก็ gun mode เนี่ยอันนี้พี่หมีชอบมากเลยนะมันดูดีมากเลยนะคือถึงแม้ว่ามันจะเอาแบบว่ามาจับประกอบประกอบประกอบกันก็เถอะแต่มันมันมันมีลูกเล่นน่าเล่นน่ะน่าสนใจมากนะครับผมชาร์จไปก่อนนี่แน่อือเด้อ โอ้ยมองไม่เห็นนี่ไงมองไม่เห็นว่าพี่เทพอยู่ข้างหลัง กำจัดนายด้วยสินะไม่ขอคำตอบด้วยล่ะโอ้ยเขาขอคำตอบก็ได้นะนี่ไงเคาน์เตอร์ใส่ไปก่อนเลยวิ่งใส่สไลด์เข้ามาวิบโอ้ยนี่ไงไม่ไหวหรอกพี่ผมบอกเลยว่าพี่สู้ผมไม่ไหวหรอกนะหรือเพราะ skill counter วิเศษของพี่มันแค่ warp หนีนะเออ full charge นัดสอง full charge นัดสามนี่ไงเป็นไงโอ้ดูน่าจะล่วงน่าจะจบไหมจบไหมจบไหมเอ้าหลบได้เฉยหลบได้ไงอ้าวโดนครบก็ อือโอ้ย จังหวะนี้อีกแล้วโอ้โห หืม โมโมทะเลาะโดนอีกแล้วนอนนอนยาวนอนยาวโอ้โห เขาไม่ให้นอนโอ้โหสะดุ้งหลังเหรออ๋อไม่ตายอือฟาดไปก่อนอือจังหวะนี้แหละได้จังหวะการชาร์จดาบฟิบ เอาละเฮ้ กำจัด อสูร
俺が最高。最初からクライマックスだぜ。
แต่อนาคตข้างหน้านะอยากให้มีร่างเดนโอร่างเด็กนะทั้งสองร่างนะร่างที่เป็นเด็กตัวเล็กกับร่างที่เป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะ โบน่ารักมากเลยอ่ะฟิปหลบอันแน่ยืนโหลเอาไงฟิปหลบนี่เป็นไงเอาเรียกว่าหลอกล่อเขาเรียกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนอะไร นี่แน่เอาไงนี่ชาร์จอุ้ยเฮ้ยท่านี้มันยิงเฉียงตรงกลางแบบนี้ได้ด้วยเหรอเออมันเกินไปแล้วนะเฮ้ยอีสอ อันแน่ว่าแล้วเคาน์เตอร์เลยจังหวะนี้แหละเข้าเลี้ยประชิดนี่นี่ล้มอยู่แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เออเพราะมันเป็น skill play ผู้เล่นยังไงล่ะล้มอยู่ก็ซัดได้จังหวะนี้เป็นไงนี่นี่ ซัดอีกทีหนึ่งเออโอเละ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 นี่โอ้นี่นี่เขาเรียกว่าระยะว้า ฮะ หลับ โอ้โหทำไมโอ้โห สองทีเฮ้ยเกินไปนะเออ ชาร์จเต็มหน้าเลยนี่ยัดใส่หน้าเออ ที่เหลือฉันจัดการเองเฮ้ยดูวิทาลอสเฮ้ยพระเอกอย่างเรามันต้องย่ำดีแล้วจังหวะนี้เอาแล้วนะดาบเดียวพิชิตศัตรูปั๊บไม่ไม่ติดโอ้โหฮึบหลบมือ เฮ้ ไปกันเถอะทุกคน ดาบพารถไฟ
嘘だ。戦が負けるなんて。
俺最高。